นั่นเองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประกิตค่ะ ปิงให้ทำอะไรนะเมื่อเช้าจำไม่ได้ละอ๋อให้ลอง <laughs> เอ็มมา10
ลองครับ
จุดแล้ว
ก็น่าจะปิดไปได้นะฮะพี่
ปิ
ครับ
ดลองกิน ปิงกินลอง900ปิดเนาะมันขึ้นไป 905นี่
ใช่ครับ ครับ
โอเคจบ
ก็ได้ตังค์นะครับพี่
ได้ตังค์ได้ตังค์
หลายมื้อแล้วพี่ติดผม3-4 มื้อแล้วเนี่ย
แกมาเลยแกมาเจอพี่เลยน้อง
ครับ
<laughs>
ที่มากินอารีสิฮะแถวอารีมีร้านอาหารเยอะพี่
โอ้โหอารีใช่ใช่ออฟฟิศปิงอยู่อารีเหรอฮะ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ว่างเปล่าล่ะกินเลยไหมล่ะ
กี่โมงพี่
โอ้โหกี่โมงแล้วปิงอยู่ไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ทำงานอยู่ที่สำนักประหลอยู่ดีอะครับ
อ๋อสำนักว่าหน
กสิกรนะครับใช่ก็อยู่อารีครับพี่
อ๋ออยู่อารีรถไฟฟ้าอารีนะฮะ
ใช่ ก็ พี่บอลมาทานข้าวเที่ยงกันไหมฮะ
ได้แล้วพี่จัดรายการเสร็จก่อนเดี๋ยวโทรหาอีกที
ครับพี่ได้ครับ
ทำไมปิงไม่มาหาพี่ที่เทอร์มินอลล่ะ
ตกลงพรุ่งนี้นะพี่ คือตอนนี้พี่
พี่เดินทางลำบากเข้าใจปะ
ประเด็นก็คือว่า <laughs>
ค่ะ
ถ้าไปอาจจะโดนไล่ออกได้นะพี่
<laughs> อะไรขนาดนั้นอะปิง
คือ คือจ้างเราให้มาทำงานนะพี่เอ้ยหนีไปกินข้าวก็โดนสิพี่
โอ้ <laughs> นี่เขาบอกพี่พวกพี่ๆเขาบอกมาออกรายการพี่สิก็มากับออฟฟิศ3 โมงเลย
ครับนั่นแหละพี่ก็ออฟฟิศ3 โมงโดนสิครับ
<laughs> อ่ะ
เขาได้เชิญออกพอดีครับพี่
เฮ้ยมาทำงานนะมาคุยกับพี่นักข่าวอย่างเงี้ยโอ้โหใช่ไหม
ก็ยิ่งโดนใหญ่เลยพี่
ทำไมไม่ให้คุยแล้ว
ใช่ไหมเราทำงานก็ต้องเพื่อบริษัทพี่
อ๋อเฮ้ยเอาข้อมูลมาแลกกับพี่ไง
ครับพี่
น้องก็ได้ข้อมูลไปพี่ก็ได้ข้อมูลมา
ครับพี่
แล้ว top pick เป็นยังไงวันนี้ขึ้นเปล่าของเราอ่ะ
ก็ไม่ลงนะผมว่ามันก็แข็งนะ LH นะครับก็ยังเป็นอะไรที่ชอบอะฮะพี่เพราะว่ามันได้ประโยชน์นะครับในแง่ของข้อตกลงตัว
ค่ะ
LH Bank นะครับรวมไปถึง
ค่ะ
Home Pro ที่ทัวร์นี้มันขึ้นอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
LH ก็ได้ประโยชน์นะครับก็ชอบเหมือนเดิมก็ถือไปได้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ถือแล้วสบายสบายสบายใจนะครับพี่
ค่ะ ค่ะ เล่น2 ช่องเองนะตั้งแต่เช้าเย็นเย็นนะ
ครับ
<laughs> ขอข้าว
อุ้ยพี่
ขายข้าวสอง อะไรนี่แกมีหุ้นเยอะหมูมาขนาดนั้นเลยปิง
แหมเราก็ต้อง มา นิดนึงครับพี่ม่อนก็คือในแง่ของนักลงทุนเนี่ยในฐานะผมเป็นนักวิเคราะห์นะ
ค่ะ
ก็จะให้เขามานั่งซื้อตอนนี้ขายตรงนี้ทุกวันมันก็ไม่ใช่ไงบางครั้งเราก็ต้องแนะนำว่าหุ้นตัวนี้มันก็
ถือบ้าง
มีธีมที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็ในแง่ของพื้นฐานมันก็ถือว่าโอเค
ค่ะ
ถือแล้วสบายใจนะครับมีประเด็นบวกอะไรเงี้ยฮะแต่ถ้าบางครั้งฟุกๆได้หุ้นซิ่งเนี่ยผมก็ดีใจแต่ถ้าให้ซิ่งทุกวันเนี่ยพี่
จ้า จ้าหลวงพี่ปิงอ่ะโอเค
<laughs> มันก็เหนื่อยนะครับพี่
<laughs> อ่ะเก็บตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
หมดละ แล้วมีอะไรอีกไหม
ก็ไม่มีนะครับพี่วันนี้ก็ถือว่าชิวๆแล้วครับได้ตังค์จากฟิวเจอร์ถือ
เสริม
LH นะครับก็
ค่ะ
ส่วนค้าปลีกตัวอื่นที่ก่อนหน้านี้เราแนะนำกันมาก็ถือต่อไปก็ไม่มีอะไร Home Pro CPN Centel นะครับ
นี่ไอตัวนี้ธนพีระยะ
หรือถ้าเกิดมี ถือต่อไม่มีปัญหาครับพี่แล้วก็ ตัว property fund ก็ยังอยากให้ถืออยู่นะครับ
ค่ะ CPNRF นะฮะ
ครับ
ได้ถือต่อไปแล้วตลาดพรุ่งนี้หมดแรงเปล่า
ผิดหวังนะอยู่ดีมาเทขายทิ้งตรงนี้ผมว่ามั
ตอนท้ายเนาะ
นผิดปกติอะครับก็ต้องระวังนิดนึงครับ
ค่ะค่ะพรุ่งนี้อาจจะย่อใช่ไหมฮะ
ถ้าเป็นอย่างนี้มีโอกาสสูงมาก
Advance XD Advance พรุ่งนี้ปิง
เลย ครับ
พรุ่งนี้ Advance XD
อือฮึแล้วพรุ่งนี้เราจะกินข้าวกันไหมพี่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวโทรไปหาจัดรายการเสร็จเที่ยงก่อนสิพรุ่งนี้
คือที่แถวอารีก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นอร่อยอร่อยอะครับ
ไปเดี๋ยวไปกินร้านอาหาร
<laughs> ขอบคุณครับพี่
ได้ล้างท้องไว้ก่อนตอนเช้าก็ไม่ต้องมากินนะมากินกับพี่ตอนเที่ยง
ครับ ครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะนั่นก็เป็นข้อมูลของคุณ
ครับ